เริ่มต้นแรกเรื่องแรกวันนี้เนี่ยพาไปที่ชลบุรีก่อนครับมีชาวบ้านเขาบอกว่าผวาเลยไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองไปทำอะไรมาทำให้มีวัยรุ่น2คนเนี่ยมาป่วนถึงบ้านเอาของเน่ามาปาใส่หลายครั้งแถมยังเขียนข้อความข่มขู่ด้วยมีคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นช่วงเกิดเหตุชัดเจนเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมชัดเจนนะฮะ
อืม
เป็นบ้านของผู้เสียหายที่จับนาทีชายวัยรุ่น2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้นะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบตอนแรกเนี่ยระหว่างที่ขี่ผ่านหน้าบ้านปาไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่หลังจากที่ขับมาปุ๊บเนี่ยปาไปแล้วนะปั้งมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไปจอดก่อนจะลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาปาซ้ำอีกแล้วก็ปาเข้าไปหลายๆครั้งแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเสียงนี่ก็ดังสนั่นเลย ทางเจ้าของบ้านพอได้ยินปุ๊บเขาก็รีบวิ่งออกมาดูครับ เนี่ยเจ้าของบ้านนะฮะไม่ได้มามือเปล่าด้วยนะเจ้าของบ้านถือไม้ออกมาด้วยแต่พอออกมาเนี่ยไม่ทันการแล้วครับทางผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้ว
ค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็แจ้งตำรวจทันทีนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับที่มีนายธวัชชัยดำรงวัชรศักดิ์และนางสาวเกษรฤทัยเดชสองสามีภรรยาเป็นเจ้าของบ้าน ทางเจ้าของบ้านก็พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุนี่แหละครับให้ดูเนี่ยตรงประตูของเขาอะ
อืม
มีการถูกปาแบบนี้เละเทะไปหมดเลยนะครับ แถมยังมีกระจกหน้าต่างชั้นลอยที่แตกพังเสียหายด้วย เนี่ยอันนี้เป็นกระจกนะครับ
ค่ะ
ถูกปาใส่แตกกระจายไปหมด ก็ต้องมาเก็บกวาดกัน ข้าวของเสียหายนะครับเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยปาเข้ามาในบ้านแล้วก็มีป้ายที่เขียนข้อความเตือนด้วยบอกว่าไม่รู้จักที่นี่อย่าปากดีไอ้จุดจุดจุดเนี่ยป้ายนี้
อืม
เขาเขียน
ค่ะ
แล้วก็เอามาไว้ ทางเจ้าของบ้านคุณธวัชชัยนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพขับรถบรรทุก10ล้อไม่เคยไปมีเรื่องกับใครนะก็ยังงงอยู่เลยว่าทำไมจู่ๆมีวัยรุ่นมาปาของใส่บ้านเขาแบบนี้ข้าวของในบ้านพังเสียหายหมดแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับเกิดเหตุมาแล้วหลายครั้งบางคืนเนี่ยเขาบอกลงทุนเลยนะนั่งเฝ้าตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่มา
อืม
แต่พอเข้าบ้านไปเท่านั้นแหละแป๊บเดียวเลยกลับมาอีกแล้ว
คือเหมือนรู้จังหวะหรือเปล่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นจังหวะเป็นโชคหรือเป็นอะไรแต่เขาบอกว่าบางคืนเฝ้าเลยนะ
เออ ค่ะ
รอดูเลยมาเมื่อไหร่ไม่มาเนี่ยจังหวะพอเข้าบ้านไปปุ๊บมาก่อเหตุวิ่งออกไปไม่ทันอีกแล้ว
ไม่มา มาเลยอะโอ้ค่ะ
เขาบอกว่า ปาใส่บ้านแบบนี้ข้าวของเสียหายแล้วนะแต่ถ้าเกิดทำรถเขาพังเนี่ยตนไม่ยอมแน่หลังจากนี้อยากให้มาพูดคุยกันดีกว่าว่าไปโกรธแค้นใครอะไรในบ้านเพราะว่าส่วนตัวตนคิดไม่ออกจริงๆว่าเคยไปมีเรื่องกับใครไปฟังเสียงคุณธวัชชัยเจ้าของบ้าน
อืม
ถ้าคนไม่พอใจใคร ไม่ถูกใจใครให้มาพูดมาบอกกันตรงๆไม่ใช่มาทำกันแบบนี้ข้าวของเขาเสียหาย ถ้ารถผม เสียหายขึ้นมาผมก็จะไม่ยอมความ แต่ตอนนี้ยังพอคุยกันได้ ว่าคุณมีปัญหาอะไรกับใคร
กี่ครั้งครับพี่
5 ครั้งแล้วครับ
จริงๆเจ้าของบ้านเขาก็ใจกว้างนะคะมาก่อเหตุแบบนี้เขายังบอกเลยมาคุยกันเถอะอย่าปล่อยให้มาทำแบบนี้แล้วข้าวของเสียหายเลย
ครับมันจะได้รู้ไงว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ
คุณเข้าใจผิดหรือเปล่าผิดบ้านผิดหลังหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจจริงๆจะได้ขอโทษอะไรกันให้มันเรียบร้อยไม่ใช่มาทำแบบนี้นะครับทางคุณเกษรนี่ก็บอกว่าที่บ้านเนี่ยถูกปาของใส่มาแล้วถึง5ครั้งคุณผู้ชมครั้งแรกเนี่ยเอาป้ายที่เขียนข้อความเนี่ยมาติดแล้วก็เอาซอสฝาเขียวมาปาใส่แถมยังเอาถังขยะมาไว้หน้าบ้านด้วย
นั่นน่ะสิ ค่ะ
รอบที่2กับรอบที่3เอาแกงเน่านะครับมาปาใส่บ้านเขากลิ่นก็เหม็นคละคลุ้งไปหมด รอบที่4เป็นถุงแป้งทำให้แป้งเนี่ยมันกระจายไปโดนข้าวของในบ้านเสียหายแล้วก็ล่าสุดครับเป็นถุงแกงเน่าเอามาปาอีกตนก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้เร็วๆเพราะว่าทำแบบนี้คนในบ้านเองต่างก็หวาดกลัวเกรงว่าจะได้รับอันตรายเนี่ยปาแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะก็หวังว่าตำรวจจะจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ